สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็จะเป็นรายการ เกี่ยวกับ งานช่างครับเพื่อนๆครับรีวิวงานช่างนะครับมาดูครับว่า นี่เราจะมา รับ ใบเลื่อยโซ่นะเพื่อนๆรับใบเลื่อยโซ่ รับใบเลื่อยโซ่เราก็ต้อง มี เจ้าตัวตะไบ ประมาณสามเบอร์นะครับนี่ครับมีเบอร์น้อยในเบอร์เล็กสุดนะครับเบอร์เล็กสุดราคาก็ แปดสิบบาท อันนี้ใหญ่มาหน่อยร้อยบาทอันนี้ใหญ่มาหน่อย ประมาณร้อยยี่นะครับมันจะมีละสามไซส์นะครับ เวลาเรารับปั๊บมันก็ต้อง ต้องใช้ ใน เขาเรียกในบางบางบางซี่บางซี่มันต้อง ต้องใช้ตัวเล็กช่วยนะครับ <laughs> เพราะเพราะบางซี่มันจะกว้างบางซี่มันก็ไม่กว้างนะครับเราต้องใช้สามเบอร์นะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ กว่างานเราจะเสร็จนี่จะเสร็จมันช้านะเพื่อนๆมัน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 กินน้อยนะครับมันกินน้อยทีนี้งานมันมันช้าเราก็หาวิธีใหม่ครับ นี่ครับ เอา เอาตัวตัดเหล็กบางๆบางๆสุดนะครับบางๆสุดแล้วก็ตัวนี้ช่วยนะครับเวลาเวลาตัวเอาตัวนี้เจียมันก็แบตเตอรี่แบบนี้เจียนะครับสะดวกดีครับ ถ้าแบบแบบไฟฟ้าไม่ไม่สะดวกครับแบบนี้สะดวกไปใช้หน้างานที่ไม่มีไฟฟ้าก็สบายนะครับ แต่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เอาว่า แล้วก็ ถ้าเราเจีย เจียมันต้องให้ให้มุมองศามันได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้ซ้ำนะครับสามสามตัวนี้ซ้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูครับ หรือจะให้ผมซูมใกล้ๆผมผมจะซูมลองผมจะลองซูมได้ไหมเนี่ย ถ้าถ้าหน้ากล้องแบบนี้ไม่ได้เพื่อนๆซูมไม่ได้มันต้องหน้า นี่เขาเรียกหน้าอะไร กล้องหลังกล้องหลังซูมไม่ได้ถ้ากล้องหน้าซูมได้ เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่ขอใส่ถุงมือแป๊บนะครับเพื่อนๆขอใส่ถุงมือ ไปไหนแล้วถุงมือผมอีกตัวหนึ่ง ผมใช้ผมใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัว ไม่รู้มันหายไปไหนไม่รู้ตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ มันหายไปละ นี่เพื่อนๆแบบแบบนี้นะครับต้องเอียงแบบนี้นะหน้าหน้าแบบนี้นะเอียงเห็นไหม เสร็จแล้วก็ ลองเอาตะไบนี่ เราลองเอาตะไบเบอร์ใหญ่สุดใส่ดูครับเพื่อนๆมาดูครับ แบบนี้มันจะไวนะเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำแค่ ไม่ถึงไม่ถึงสิบครั้งมันก็ดีแล้วครับ ถ้ามันมันเข้าไม่ดีก็ เอาเจ้าเบอร์เล็กนี่มามาเสริมนะนะนะเพื่อนเนี่ยครับเจ้าเบอร์เล็กเสริม อ่าเบอร์เล็กเสริมเข้าไปอาจจะเอาตัวให้เอาตัวไอ้ตัวนี้ให้มันคมๆนะเพื่อนเพื่อนเนี่ยตัวนี้นะ อ่า อ่าแบบนี้ใช้ได้แล้วไอ้ตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ เอาใบใหญ่เสริม แบบนี้งานมันจะงานเราจะไวขึ้นนะครับเพราะว่า เจ้าไฟเบอร์เขาทำงานล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับนี่ นี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาตัวนี้ใบเลอะใบตัวเล็กเสริมนะครับ เวลาเวลาเราแทง เจ้าตัวตะไบเราต้องบิดมือด้วยนะเพื่อนๆนะครับไม่ใช่แทงตรงๆไม่ได้นะมันไม่ไม่คมมันเหมือนเราเหมือนเรารับแทงแบบ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แทงแล้วบิดมืออย่างเงี้ยแทงแล้วบิดมืออย่างนี้ครับ นี่ครับ ถ้าถ้าเราทำบ่อยๆเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องกันนะครับผมเคย เห็นมีเครื่องนะครับเครื่อง ซื้อสำหรับมา มารับนะครับผมยังไม่เคยใช้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ ชินกับมือมือเราเนี่ยนะครับ <laughs> เอาละคลิปนี้ก็ มาสาธิตและมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็คงจะ ลาเพื่อนๆที่รักท่านไปก่อนครับในการ รับ ใบเลื่อยโซ่ให้รวดเร็วนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับวันนี้ผมเพิ่งทำมาครั้งแรกครับผมก็เอ๊ะเวลารับมันช้าจังนะแต่ตัวนี้ช้ามากครับมันไม่กิน ถึงแม้จะใบใหม่มันก็กินช้านะครับส่วนไอ้ตัวนี้ แต่งเข้าไปก่อนแล้วก็เราตัวนี้ไปไปเสริมนะครับงานจะได้ไวนะ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ